กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องอีกแล้วล่าสุดมีดราม่าหน้าเวทีเกิดขึ้นอีกแล้วพี่น้อง จากที่ทางวงแพรวพราวแสงทองเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นกะได้ไปเล่นอยู่อันจังหวัดอำนาจเจริญนั่นล่ะพี่น้อง ที่เป็นในส่วนของบัตรการกุศล 100 บาทนั่นเอง เกิดเป็นดราม่าอีกจนได้พี่น้อง หลังจากที่ในส่วนของทางเพจบำบัดความเผือก V1 ได้ลงสิ่งนี้ทำเอาทาง FC เข้ามาวิจารณ์ถึงเรื่องหน้าเวทีทันทีพี่น้องแม่ ทางเพจเพิ่นบอกว่า ปังมากสมกับเป็นหมอลำอันดับหนึ่งของประเทศเลยจ้า ลูกเพจมีแต่คนแสบๆ มีการปรับแสงให้ด้วย เพิ่นก็บอกว่าย่อมลูกเพจแต่ละคนว่าซั่นว่าเพิ่นก็เปรียบเทียบภาพนะพี่น้องเนาะก็เป็นในส่วนของภาพดังกล่าวนี้เป็นการก่อนปรับแสงแล้วก็หลังปรับแสงที่เพิ่นได้ลงโพสต์ดังกล่าวเนาะก็มีในส่วนของคอมเมนต์ของทางชาวเน็ต ถึงกับลั่นคำนี้เลยทีเดียวว่าทำไมไม่อายบ้าง ไปแสดงแล้วไม่มีคนดูแม่บาดที่นี่พี่น้อง ในส่วนของบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเขาบ่อายดอก เพราะว่าเขาได้ค่าจ้างแถมได้เงินกลุ่มปิดอีกต่างหาก มีคนดูน้อยเขาก็เฉยๆค่ะ เขาได้เงินค่าจ้างอยู่แล้ว บางท่านก็ว่ามันก็ต้องมีคิดบ้างละ คนเบิงบ่ถึง50คน บางคอมเมนต์ก็บอกว่างานนี้น่าจะประมาณคนประมาณ200คนได้มั้งว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าป๊าดถึงยุคที่ตกขนาดนี้เลยติ คนทำไมไม่ไปอุดหนุนเขาบ้างว่าซั่นว่า ขนาดเป็นงานการกุศลยังไม่มี FC เข้าไปอุดหนุนบ้างเลยหรือว่าซั่นพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเดี๋ยวติ่งก็ออกมาแก้หน้างานเพิ่งเริ่มตามสเต็ปว่าซั่นพี่น้อง แล้วก็มีบางคอมเมนต์ที่เพิ่นได้เอาภาพหน้างานมาลงเนาะพี่น้องเนาะบอกว่านี่ไงคนดูพากันไปถ่ายตั้งแต่ตอนบ่มีคนนั่นละตอนที่คนมาทำไมไม่ถ่ายว่าซั่นว่า บางท่านก็บอกว่าขอให้ปังแบบนี้ตลอดไปเด้อจ้า แบบในภาพเด้อว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่า สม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 น้ำหน้าว่าซั่นแม่แรงมากแม่นเพิ่นร้องเพลงหรือแม่นเพิ่นเว้าสมน้ำหน้าพี่น้อง บางคอมเมนต์เพิ่นก็ว่าป๊าดขนาดงานการกุศลเด้นี่ บัตรแค่100บาททำไมไม่มีคนไปดูบ้างเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าก็บอกแล้วว่าเขาขอแก้มือถ้าไปบ่รอด เพราะว่าคนบ่เอาวงนี้ คนอำนาจเจริญตั้งแต่งานกาชาดยังไม่อายอีกหรือ ป๊าด งึดหลาย ยังพากันกล้าไปอีกอยู่ว่าซั่นว่าพี่น้อง คอมเมนต์ชาวเน็ตเดือดกันสนั่นเลยทีเดียวว่า เหตุใดทางวงยังกล้ากลับไปที่อำนาจเจริญอีกว่าซั่นว่าพี่น้อง แหม ในส่วนของที่ทางชาวเน็ตก็เอาภาพอื่นๆมาลงเพิ่มเติมในคอมเมนต์คือกันพี่น้อง ในส่วนของภาพดังกล่าวนี้เนาะ ก็มี FC บอกว่ามีคนลงไว้ว่าซั่นว่า คนมาเบิ่งหมอลำแพรวพราว ณ สนามโรงเรียนนาผือโคกกอกว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็มีในส่วนของบางท่านที่เพิ่นได้แคปภาพดังกล่าวมาลงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วในส่วนของท่านอื่นๆก็มีแคปในส่วนของภาพที่มีคนนั่งดูหน้าเวทีเช่นกันพี่น้อง แล้วก็มีบอกว่าในส่วนของ FC เขาบ่ทันมา พากันไปถ่ายตอนที่บ่ทันมีคนมาว่าซั่นว่า ตอนที่มีคนทำไมไม่ไปถ่ายไม่ไปดราม่าว่าซั่นพี่น้อง เอาบาดที่นี่ในส่วนของเรื่องดังกล่าวนี้ก็เกิดเป็นดราม่าหน้าเวที บอกว่าเหตุใดถึงไร้คนดูตลอดกาลว่าซั่นพี่น้อง เอาบาดที่นี่คิดเห็นจังใดพี่น้องก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า